แต่สิ่งหนึ่งที่ตลาดน่าจับตามอง คือเขาจะ signal เรื่อง bond buying program หรือเปล่า sector rotation อะไรก็ตามที่มันขึ้นสูงปู๊ดมากเลยในช่วงโควิด และช่วงตรงนี้ sector ที่ outperform มากๆ ให้ระวัง แล้วผมคิดว่า story ของบ้านเราเนี่ยจะ move rotation ผมอยากจะเน้นคำว่า rotation
อืมอืมอืม
rotation มาอยู่หุ้นที่ laggard และหุ้น reopening เพิ่มขึ้น
เริ่มต้นอยากให้คุณเอ๋ช่วยวิเคราะห์คาดการณ์ผลการประชุม FED คณะกรรมการนโยบายการเงินธนาคารกลางสหรัฐที่จะประชุมกันวันอังคารและวันพุธที่จะถึงนี้ซึ่งผลก็จะทราบประมาณเช้ามืดวันพฤหัสบดีบ้านเรานะครับก่อนอื่นครับอะไรคือไฮไลท์ครับคุณเอ๋ครับ
ผมคิดว่าน่าจะมีสักสามเรื่องนะครับ เรื่องแรกเลยอันนี้ผมมั่นใจเลยว่าแน่นอนคือ FED จะคงยืนยันว่าไม่ขึ้นดอกเบี้ย อันนี้ชัดเจนนะครับ FED ยังคงยืนยันว่า inflation เป็น transitory inflation หมายความว่ามันเป็นช่วงเปลี่ยนถ่าย มันเป็นช่วงที่อยู่ในช่วงของการเปลี่ยนไปสู่ตัว normal economy ฉะนั้นเนี่ยอย่าไปกังวลมากนักกับ inflation ที่ปรับสูงขึ้น ซึ่งมันก็ชัดเจนนะในในในตัว bond yield ที่เกิดขึ้น เพราะว่า inflation ถ้าใครจำได้ก่อนเดือนก่อนหน้านี้มันดีกว่าที่คาดไว้ คือสูงกว่าที่คาดไว้ ตลาดหุ้นนี่ผันผวนเลยนะครับ รอบนี้ก็ดีกว่าที่คาด แต่ผมมีความรู้สึกว่านักลงทุนเนี่ยเริ่มทำใจได้ คือเริ่มเชื่อใน FED ว่าโอเค inflation สูงกว่าคาด bond yield ก็ดูเหมือนจะขึ้นนิดนึง แต่สุดท้ายก็ปรับตัวลงนะครับ ฉะนั้นมันมีกลไกบางอย่างที่ Federal Reserve ของอเมริกาน่าจะเข้าไปทำเพื่อทำให้ bond yield เนี่ยไม่สูงจนเกินไป รอบนี้ปรากฏว่า inflation สูงมาก ห้าเปอร์เซ็นต์ สูงกว่าที่คาด แต่ปรากฏว่า bond yield กลับลดลง ทุกคนบอกว่า
อืม
ค่อนข้างเชื่อ FED ละ ผมเข้าใจอย่างนั้น เพราะว่าถ้า bond yield มันสูงขึ้นน่ะมันจะกระทบทั่วโลก เพราะว่าตัวดอกเบี้ยมันจะสูงขึ้นในขณะที่เศรษฐกิจทุกอย่างน่ะมันฟื้นตัวได้เพราะว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ ฉะนั้นเนี่ยอันนี้ค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าทุกคนน่าจะรู้สึกว่าโอเคสิ่งที่ท่านโจเลนพาวเวลพูดเนี่ยผมเชื่อละว่ามันเป็นจริงไม่ต้องไปกลัว
อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่ตลาดน่าจับตามอง คือเขาจะสัญญาณเรื่อง bond buying program หรือเปล่า ทุกคนทุกคนเดาเดาก่อน
อืม
เพราะว่าถ้าใครย้อนกลับไปช่วงปี สองพันแปด สองพันเก้า subprime crisis เนี่ยก่อนที่ประธาน FED เนี่ยจะจะเริ่มที่จะลดวงเงินการซื้อตัวพันธบัตรนะครับเขาจะสัญญาณก่อน หก เดือน
อืม
ตลาดก็เลยมาเดาว่าเขาจะเริ่มพูดตั้งแต่ในเดือนมิถุนายนนี้หรือเปล่า นั่นคือสิ่งที่ผมเชื่อว่าตลาดกำลัง
อืม
bet อยู่ตรงนี้ เรื่องดอกเบี้ยผมเชื่อว่า no doubt นะครับ หรือเรื่องของตัว transitory inflation ผมมีความรู้สึกว่า no doubt แต่ว่า monitor แต่อันเนี้ยคืออันที่ผมคิดว่าตลาดอาจจะต้องดูเป็นพิเศษว่าเขาจะเริ่มที่จะ signal บางอย่างแล้วหรือเปล่า อาจจะทำให้ตลาด ในช่วงที่ก่อนจะประชุมเนี่ยอาจจะมีแรงกระเพื่อมนิดนึง แต่ผมก็คิดว่า โดยภาพรวมแล้วเนี่ยตลาดน่าจะเริ่ม gearing ไปที่เรื่องของ economic recovery เรื่องวัคซีนไปมากพอสมควรแล้ว ถ้าใครดูหุ้นในสหรัฐดูกิจกรรมทางเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยผมคิดว่าเขาค่อนข้างจะไปไกลพอสมควรครับ
ครับไฮไลท์ในการประชุมของ FED กลางสัปดาห์นี้คุณเอ๋บอกว่าดูว่าจะมีการส่งสัญญาณผ่อนคลายการอัดฉีดสภาพคล่องหรือไม่ นี่คือไฮไลท์สำคัญในช่วงกลางสัปดาห์นี้นะครับนะนี่คือเรื่องนี้เลยนะครับงั้นถามต่อครับในเมื่อไฮไลท์คือเรื่อง
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
FED จะส่งสัญญาณลดการอัดฉีดสภาพคล่อง คิว อี เอ่อ คิว อี tapering หรือไม่หรือจะส่งสัญญาณอย่างไรเนี่ยผมถามต่อเลยแล้วกันนะครับแล้วคุณเอ๋คาดการณ์ คาดการณ์นะครับ ความน่าจะเป็นนะผลของการประชุม FED กลางสัปดาห์นี้น่าจะออกมาเป็นยังไงครับคุณเอ๋ครับ
เอ่อเรื่องของดอกเบี้ยกับเรื่องของ inflation ผมว่าชัดเจน แต่เรื่องของการพูด signal เนี่ยผมว่าเขาจะเริ่มพูด เหตุเพราะว่าหนึ่ง inflation แม้ว่ามันจะเป็น transitory inflation แต่มันดีและมันดีกว่าคาด และอย่าลืมว่ามี FED บางคนเนี่ย ส่งสัญญาณนะครับ แม้แต่เจเน็ตเยเลนที่เราคุยกันใช่ไหมฮะเขาจะพูดเลยนั้นผมคิดว่าตัวตัวประธาน FED หรือหลายๆท่านน่ะพอจะทราบแล้ว และไม่ควรจะฝืนกระแส และและที่สำคัญคือเศรษฐกิจบางตัวมันดีจริงๆ การท่องเที่ยวก็ดี การบินนี่โหใครจะเชื่อไหมการอเมริกาเริ่มกลับไปบินพอสมควรนะ และตั๋วเครื่องบินเพิ่มขึ้นแล้วนะ มันคือสัญญาณบางอย่างที่เกิดขึ้นในการท่องเที่ยวแล้วการการเอ่อเรียกว่าเคลื่อนเคลื่อนย้ายจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งแล้วผมคิดว่าเศรษฐกิจมันค่อนข้างชัดเจนงั้นผมคิดว่าเอาแบบว่าแฟร์ๆนะเขาน่าจะเริ่มพูดบางอย่างละตรงจุดนี้แต่ถามว่าตลาดจะกังวลมากไหมผมว่าตลาดนึกอยู่ในใจ
อืม
ผมคิดว่าตลาดนึกอยู่ในใจ ฉะนั้นมันอยู่ที่ message ของคุณเจอโรม พาวเวลว่าจะพูดประมาณไหนอย่างไร งั้นผมมองว่าไม่ไม่น่าจะมีอะไรแย่มากครับ
อืม ครับคาดการณ์ว่า FED อาจจะมีการเริ่มพูดเกี่ยวกับการลดการอัดฉีดสภาพคล่องหรือ คิว อี tapering บ้างแต่สัญญาณไม่น่าจะชัดและมองว่าตลาดน่าจะมี Impact หรือตลาดหุ้นถ้าจะตกก็จะตกน้อยหน่อยไม่เยอะอย่างที่กังวลกันไว้ก่อนหน้านี้อย่างนั้นหรือเปล่าครับคุณเอ๋ครับ
ใช่ครับ คือถ้าเกิดว่าผมจะดู detail นะ เอ่อผมคิดว่าตลาดอาจจะดูว่าถ้าเขาจะพูดว่าเขาจะ tapering อะไร เขาจะเริ่มจากจุดไหนก่อน ตลาดจะประเมินว่าคือ tapering เนี่ยมันจะมีตัวตราสารหนี้อยู่หลายประเภทมาก ซึ่งทุกคนก็รู้ว่ายังไงแล้วรัฐบาลอเมริกาเนี่ยจะต้องลงทุน ใช่ไหมครับ
อืม
ฉะนั้นเนี่ย FED ยังไงก็ต้องเป็นหนึ่งในท่อน้ำเลี้ยงให้กับรัฐบาลอเมริกาอยู่แล้ว แต่ว่าอะไรคือสิ่งที่ตลาดจะมองว่าเขาจะเริ่มที่จะ tapering ซึ่งส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นตัวนี้ฮะตัว mortgage lending ครับ เพราะว่าอะไร
อืม
เพราะว่าตอนนี้มันคึกคักมากงั้นผมคิดว่าถ้าอะไรที่มันคึกคักแล้ว มันก็อาจส่งสัญญาณแล้วว่า คนเนี่ยเริ่มจะโอเคกับสินทรัพย์ประเภทนั้นแล้วงั้น in detail อาจจะมีตรงนี้ในตลาดที่จะคาดการณ์ด้วย ซึ่งผมมองว่าตลาดอาจจะผันผวนนะ แต่ผมคิดว่าอันนี้เองเนี่ยตลาดก็น่าจะน่าจะ price in ไปประมาณนึงแล้วเหมือนกันครับ
ครับงั้นผมถามใหม่นะครับ ถามว่าถ้าการประชุม FED กลางสัปดาห์นี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ย มีการส่งสัญญาณนะอาจจะแค่อ่อนๆหรือเริ่มมีสัญญาณว่าจะผ่อนคลายการอัดฉีดสภาพคล่อง ผลกระทบต่อตลาดหุ้นไทย เซ็ต Index นะครับจะมากหรือจะน้อยและถ้าเทียบกับช่วงที่ FED เคยลดการอัดฉีด คิว อี ในรอบก่อนหน้านี้เนี่ยนะมันมีโอกาสจะลงหนัก ขนาดนั้นไหมครับคุณเอกครับ
เอ่อจริงๆ ถ้าเราดูอดีตนะ ตอนที่ FED ประกาศ tapering เนี่ย ตัวตลาดหุ้นลง ลงนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ย เวลาผ่านไป หก เดือนตลาดหุ้นขึ้นครับ
อืม
อ่าเพราะอะไร คือตลาดหุ้นเราต้องเข้าใจว่ามันเป็นเงินของคนส่วนใหญ่ ฉะนั้นเนี่ยความผันผวนเกิดขึ้นจาก short term investor ที่เขาอาจจะซื้อซื้อขายนะ แต่ long term เนี่ยผมว่าสุดท้ายเขาจะหนีไปเล่นธีมนี้ฮะ reopening economic improvement vaccination back to normal นั่นคือธีมใหญ่ครับ เพียงแต่ว่าประเด็นที่นักลงทุนต้องจับตาดูตรงนี้ คือเรื่องของ rotation sector rotation อะไรก็ตามที่มันขึ้นสูงปูดมากเลยในช่วง pre covid นะไอ้ช่วงช่วงโควิด และช่วงตรงนี้ระวัง sector ที่ outperform มาก ๆ ให้ระวังว่าอาจจะเกิดการ take อะไร เราเห็นนะครับ เราเริ่มเห็นสายสายเรือเริ่มโดน take นะครับ เราเริ่มเห็น steel นะครับเริ่มโดน take และเราเริ่มเห็นตัวอิเล็กทรอนิกส์ โดน take ครับ เพราะอะไรไหมฮะทุกอย่างมันจะเริ่มกลับไปสู่โหมด normal อะไรที่เป็น story ที่ทุกคนเล่นบน chip shortage เล่นบน shortage of container shortage ของ automotive นั่นนี่นู่น ตอนนี้กำลังตลาดกำลัง price in ตรงนี้แล้วครับ แล้วกำลังตลาดกำลัง move ไปที่ไหนรู้ไหมฮะ airline ครับ แล้วก็ tourism ในต่างประเทศนะครับพี่ในต่างประเทศนะในประเทศไทยผมเชื่อว่าทุกคนก็อาจจะยัง question mark อยู่ แต่ถ้าสังเกตดูหุ้นพวกนี้ไม่ลงนะครับ ไม่ลงแล้วผมเชื่อว่าเดี๋ยวมันล้อตามกันไป
อืม
แต่หุ้นที่ขึ้นมาเยอะๆก่อนแล้วนี้ผมเดานะ ว่าอาจจะมีบางคนเริ่มที่จะ trim ออกละ trim ออก และผมคิดว่ารอบนี้เนี่ยแบงก์จะมาครับ เพราะว่าแบงก์เป็น cyclical และ value ฉะนั้นเนี่ยเป็น sector ใหญ่ sector หนึ่งที่ยัง laggard พอสมควร เดี๋ยวเราคุยกันเรื่องมาตรการที่จะเกิดขึ้น แต่ว่าผมเชื่อว่าตลาดน่าจะลุกไปที่หุ้นที่เป็น value และ laggard play และเน้นไปที่ domestic reopening ครับ จากนี้ไป
ครับ สรุปสองข้อนะครับ ถามคุณเอว่าถ้า FED ส่งสัญญาณกลางสัปดาห์ที่จะถึงนี้ ไม่ว่าจะอ่อนหรือจะขนาดไหนว่าอาจจะเตรียมลดการอัดฉีดสภาพคล่อง คุณเอ๋คิดว่าหุ้นถ้าตกไม่น่าจะตกหนักเหมือนครั้งก่อนหน้านั้นใช่ไหมครับ ใช่ไหมไม่คิดว่าจะตกหนักขนาดนั้นใช่ไหมครับ
เอ่อ คือเซ็ตมันขึ้นมาโอเคนะ year to date มันขึ้นมาสิบสองเปอร์เซ็นต์
ครับ
มันอาจจะมีการ correction บ้าง correction อาจจะสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ บวกลบ สมมตินะ
โอเค
ห้าเปอร์เซ็นต์ บวกลบ แล้วผมคิดว่า story ของบ้านเราเนี่ยจะ move rotation ผมอยากจะเน้นคำว่า rotation
อืมอืมอืม
rotation มาอยู่หุ้นที่ laggard และหุ้น reopening เพิ่มขึ้น
ครับ
ครับ อย่างนั้นมากกว่าครับ
แค่ย่อนะแค่ย่อไม่หนักเหมือนครั้งที่ FED เคยส่งสัญญาณลดการอัดฉีดในช่วงก่อนหน้านี้ และจะเกิดการ rotation หุ้นที่เคยนะขึ้นไปเยอะๆในช่วงโควิด ระวังจะมีแรงขายทำกำไรออกมา แล้วก็เปลี่ยนไปเล่นกลุ่มนะที่เป็นธีมเปิดเมืองนะแล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งที่นะคุณเอ๋บอกว่าเป็นหนึ่งใน domestic play ก็คือกลุ่มแบงค์นั่นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะเจาะต่อนะนะครับ
ครับ